โยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาเล่นระบบแมพที่มีชื่อว่า The House กันอีกเช่นเคยนะครับนะก็ห่างหายกันไปก็สักพักหนึ่งหลับ The House นะก็บอกเลยว่า กูขี้เกียจเล่นนะครับไม่ใช่อะไรอะแค่กูขี้เกียจเล่นเฉยๆนะโอเคนะครับนะก็ตอนนี้ใน The House เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตตัวละครใหม่มานะครับก็จิมก็อัปเดตมานานแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะ เดี๋ยวขอรับของก่อนนะ โอเคก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยซึ่งผมก็ไปลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเป็นตัวโจรสลัดตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่เคยเอาไปลองเล่นเลยนะผม ถ้าให้ดูนะเนี่ย เอามาแทนใครดีวะ <laughs> กูเอามาแทนใครดีอะราคาวางมันเท่าไหร่อะเห็นนะ ขอเทสราคาวางดิ ราคาวางมันอยู่ที่ What the fuck เชี่ย โอ้ ก็รู้แหละว่าโหดแต่ว่าไม่รู้ว่าราคามันจะโหดด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ามัน เก่งหรือเปล่า เอามาแทนใครดีอะ เอามาแทนปีศาจก็ได้นะปีศาจมันแรงจริงทุกคนแต่ว่าระยะตีเนี่ยแม่งโคตรแคบนะครับงั้นเราเอามาแทนปีศาจละกันนะผมนะ แล้วก็เอาอันนี้กลับขึ้นมา ไปไหนแล้ววะ เอาเฮ้ย ตัวตลกโอเค ประมาณนี้ผมเดี๋ยวขอเอาย่าไปสุ่ม passive ก่อนละกันนะทุกคนก็มีอยู่มา86เอ้ย83เนอะเมื่อกี้ก็ได้กระป๋องมาด้วยนะครับก็ขี้อะไรวะเนี่ยเกลือแดกมาเปิดที่พอแล้วผม <laughs> กล่องดำนะครับ ปั๊มโอเคนะครับมาเราก็ไปลองกันเลยละกันนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับผมก็สามารถไปหากันได้นะ ก็คล้ายๆเฟดดี้นะครับไปลองดูแล้วกันทุกคน โอเคนะพอเราเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก2อันนี้นะผมก็เลือกอันนี้ไปนะเป็นตัวใหม่นะครับก็ได้กระป๋องกระป๋องเปลี่ยนด้วยเหรอ โอ้ได้2กระป๋องเลยเหรอเนี่ย150โอ้ ที่จะ ต้องเล่นถึง150เลยเนี่ยโอเคโอเคจัดไปสบายๆ150โอเคละได้มาลองกันแล้วนะผมก็ราคาวางนะครับอยู่ที่ 12,000 ซึ่งแม่งแพงกว่าเทวดาดำ 2,000 นะผมว้าวตัวละครมันจะโหดตึงหางกันเชียวครับเนี่ยมาเรามาลองเลยละกันนะผมวางเลยนะครับ อันนี้เป็นแอนิเมชันการโจมตีนะผมเป็นการยิงธนูนะครับประมาณนี้ นะผม damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่500นะครับระยะประมาณ30นะอ่ะขั้นต่อไปก็ 2,000 อุ้ย ไม่ใช่พูดไม่ใช่ 2,000 เหรอ 25,000 คิดแค่นะ 25,000 นะผม อัพเลย โอ้ my god ต่อไป 40,000 นะครับ เชี่ย 70,000 120,000 โอ้ my god นะครับแต่กูเอามาวางตรงนี้ทำไมไม่รู้นะผม <laughs> มาลองรีวิวเฉยๆนะเดี๋ยวต้องยังไงเราก็ต้องย้ายนะแต่ว่าอ่ะเพื่อคลิปละกันนะผมจะอัพให้ตันเลยตรงนี้แล้วขี้เกียจย้ายแล้วนะครับ แพงเอาเรื่องนะเนี่ย ดูดิ ให้มันแสนเลยนะ <laughs> เอาเรื่องนะไอ้ธรรมดาเนี่ย โอเคโอเค อัพเลย 7K ว่ะ ถือว่าค่อนข้างดูดี มันก็แรงอยู่นะ ทุกคนคิดว่าไง <laughs> ผมว่าผมน่าจะเอามาแทนไอตัว ปีศาจจิ๋วนะเพราะปีศาจจิ๋วที่บอกว่าก็มันระยะมันสั้นกว่านะอันนี้มันค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะผมก็ แหม่เจ๋งเลยเนี่ยส่วนอันนี้นะครับก็ได้ buff แล้วโอ้ได้ buff แล้ว damage เป็นแสนเลยอะพี่เอ้ยไม่เป็นแสนผู้ผิด <laughs> เวอร์ไปเป็นหมื่นเลยนะพี่ damage เป็นหมื่นเลยนะหมื่นกว่าๆนะครับผมดูดิ 13,000นะอันนี้คือได้ buff ไปแล้วนะเนี่ย buff มานะ ก็ค่อนข้างแรงเอาเรื่องจบสักทีนะฮะ บอกเลยนะว่าก็ได้มาสัก160กว่า wave ไปนะ ฮะดูซิว่าเราได้กระป๋องอะไรมามั่งนะครับผมเมื่อกี้ก็ดูไม่ทันโอ้สองกระป๋องอันนี้คือมันการันตีให้เลยแต่ว่าเอ้ย เค เอาว่ะ ลงเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะเนี่ย แต่อันนี้ก็เกลือเหมือนเช่นเคยนะผม <laughs> ไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะผมอ่ะใช้นี่มานะครับผม ตุ้มเกลือ ตัวกระจอก ขอบคุณครับผม <laughs> อ่ะนี่ครับผมก็เป็นตัวใหม่นะครับก็ได้มาแล้วซึ่งมี2ตัวแล้วนะผม <laughs> อะไรครับเนี่ยเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย นี่ครับประมาณนี้นะผม หลังจากที่ลงไปก็บอกเลยนะว่า ก็ดีโอเคนะครับในคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์ตามให้กันด้วยนะผมบ๊ายบายครับทุกคนจุกูไอ นางรัก